จิตใจช่วยไปกดไลค์พี่จ๋าติดตามกับ Facebook แฟนเพจนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูรถไต่ถังนะ มีทั้งรถ
รถไต่ถังวรวุฒิกระดูกเหล็กกราบขอบพระคุณจากใจนะคะ
ปิกอัพแล้วก็มอเตอร์ไซค์ไต่ถังนะสนุกมากเดี๋ยวพาไปดูกันเลย
ดูแล้วขอให้ร่ำขอให้รวยโชคดีมี
ว้าว น่ากลัวมากๆเลยนะเพื่อนๆ รถไต่ถัง อันนี้มอเตอร์ไซค์ไต่ถังนี่ กระบะไต่ถังก็มานะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามารอดูกันเลย อุ้ยน่ากลัวมาก แม่นี่ใจสั่นตึบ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 เลย เพื่อนๆกระบะไต่ถังครับผม มากเลย ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ